ผมนพพล เหลืองทองนาราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกพรรคเพื่อไทยคนพรหมพิรามครับท่านครับวันนี้ผมขอมีส่วนร่วมในการ พูดถึงนะครับรายงานประจำปีของกองทุนนะครับประชารัฐ สวัสดิการเพื่อรากฐานเศรษฐกิจและสังคมนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านครับผมเองนะครับก็อยากที่จะขอเริ่มต้นนะครับด้วยสิ่งที่ผมเนี่ยนะครับพยายามพูดมาเสมอในเรื่องของคนพิการนะครับก็อย่างที่บอกว่าผมเองครั้งหนึ่งเคยเป็นคนพิการแม้ว่าจะพิการชั่วคราวก็ตามเนี่ยนะครับผมก็รู้ซึ้งถึงความพิการนั้นเนี่ยน่าลำบากแค่ไหนนะครับซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับผมก็พูดถึงในเรื่องของว่าทำไมไอ้เรื่องบัตรหมดเออทำไมจะคนพิการเนี่ยจะต้องมีบัตรเออบัตรคนพิการเนี่ยทำไมต้องหมดอายุด้วย เวลาเข้าไปต่อนี่ทุกอย่างแสนจะลำบากแสนเข็ญเหลือเกินนะครับ ท่านครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะขอในรูปในพูดถึงเรื่องของเอ่อ เอ่อกองทุนนะครับประชารัฐสวัสดิการเพื่อรากฐานและสังคมเนี่ยครับซึ่งมีส่วนหนึ่งเนี่ยในรายงานฉบับนี้นะครับที่นะครับได้มีการจัดสรรเงินนะครับให้กับผู้พิการนะครับให้กับผู้พิการนะครับซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นั้นเนี่ยนะครับมีการจัดสรรเงินไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับกว่าล้านบาทนะครับสำหรับผู้พิการนะครับโดยผู้พิการเนี่ยนะครับจะได้รับเงินคนละสองร้อยต่อบาทเอ่อสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับซึ่งปีหนึ่งเนี่ยนะครับก็ถือว่าเขาจะได้เงินจากกองทุนนี้นะครับจำนวนปีละ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่านะครับไอ้เงินจำนวน หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยเก้า ล้าน หนึ่งพันสามร้อย นะครับเก้าล้านบาทกว่าบาทเนี่ยนะครับเมื่อเอา สองพันสี่ร้อย บาทเนี่ยนะครับหารเนี่ยนะครับ ผลปรากฏว่ามันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยนะครับจำนวนเนี่ยห้าแสนนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คนเท่านั้น ผมเองอยากจะถามต่อว่าแล้วในส่วนคนพิการที่เหลือล่ะครับจริงๆคนพิการในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดสี่ล้านกว่าคน แต่คนพิการที่มีบัตรคนพิการเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สองล้านสองแสนนะครับหนึ่งหมื่นนะครับอีกกับอีกหกร้อยแปดสิบห้าคนซึ่งเป็นตัวเลขนะครับของกระทรวงพัฒนาสังคมณวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาแต่ว่าในส่วนของ บัตรประชารัฐเนี่ยนะครับที่คนพิการได้รับสิทธิ์เนี่ยในการที่จะช่วยเหลือเพิ่มขึ้นเนี่ยในการที่ได้รับเงินอีกคนละสองร้อยบาทเนี่ยครับต่อคนต่อเดือนเนี่ยนะครับ มีเพียงห้าแสนกว่าคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหลักเกณฑ์ในการที่กองทุนเนี่ยนะครับให้เงินสำหรับคนพิการเนี่ยอีกสองร้อยเนี่ยนะครับท่านเอาหลักไหนมานะครับผมอยากจะทราบ เอาละในพี่ในคนพิการเนี่ยสี่ล้านกว่าคนเนี่ยนะครับซึ่งมีบัตรอยู่แค่สองล้านกว่าคนอย่างที่ผมบอกนะครับ ในส่วนที่ไม่มีบัตรไม่มีบัตรเนี่ยนะครับคนพิการเนี่ยอ่ะโอเคเรายกยอดไปแต่ในส่วนที่มีบัตรคนพิการเนี่ยนะครับจำนวนสองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งพันนะครับกับอีกหกร้อยกว่าคนนั่นนะครับ ทำไมเขาไม่ได้หมดทั้งสอง สองล้านกว่าคนตรงนั้นทำไมได้แต่เฉพาะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าคนเท่านั้นเองนะครับผมเองเนี่ยอยากจะทราบนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ทางผู้บริหารกองทุนน่ะช่วยบอกมาด้วยนะครับแล้วก็ในสิ่งที่ลำดับต่อมาที่ผมอยากจะพูดถึงในองค์รวมนะครับของกองทุน ประชารัฐสวัสดิการนะครับเพื่อรากฐานเศรษฐกิจเนี่ยนะครับว่าในลักษณะของบัตรการได้สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับที่มีฐานะยากจนเนี่ยนะครับซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยผมคิดว่าผู้แทนทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งห้าร้อยคนเนี่ยนะครับได้สดับตับฟังแล้วก็ได้รับการร้องเรียนเนี่ยมาจากพี่น้องทุกๆคนแล้วครับว่าลักษณะของการที่จะได้บัตรมาเนี่ยถามว่า มีความรอบคอบแค่ไหนนะครับแล้วก็ คนจนจริงเนี่ยนะครับ ได้ได้จริงหรือเปล่าคือคนที่ได้บัตรเนี่ยจนจริงหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นคนจนจริงเลยนะครับเหตุที่บอกเช่นนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าพอได้บอบัตรตรงนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับคนในหมู่บ้านเดียวกันรู้กันดีว่าคนไหนฐานะเป็นอย่างไรแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เอามาอวดๆกันก็คือคนมีตังค์แหละครับอันนี้ฉันได้บัตรฉันได้บัตร แต่คนที่จนจริงเนี่ยไม่ได้บัตร มันก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจว่าเอ๊ะทำไมฉันจนแล้วเนี่ย ฉันยังต้องได้รับการซ้ำเติมอย่างนี้ฉันยังได้ฉันยังไม่ได้รับความยุติธรรมจากรัฐอีกเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมอยากให้กระบวนการในการได้มาซึ่งบัตรเนี่ยนะครับได้มาซึ่งบัตรคนจนเนี่ยที่เราเรียกกันขอโทษนะครับที่ใช้คำนี้ ผมอยากให้มีความรอบคอบและได้มีการทบทวนนะครับผมคิดว่าผมเชื่อมั่นในผู้บริหารกองทุนนะครับว่าท่านเนี่ยจะต้องมีวิธีการนะครับที่จะทำให้จุดรั่วไหลเหล่านี้เนี่ยนะครับมันน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่อยากจะให้ผู้บริหารกองทุนได้ช่วยตรงนี้มากนะครับแต่ ท้ายที่สุดที่อยากจะขอฝากแล้วย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งก็คือในเรื่องของคนพิการท่านครับความพิการเนี่ยนะครับมัน ไม่ว่าจะเพิ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่กำเนิดหรือว่ามาเกิดที่หลังเนี่ยนะครับในความพิการเนี่ยน่าสงสารทั้งนั้นแหละครับนอกจากเรื่องบัตร ที่บัตรคนพิการเนี่ยที่ต้องมาต่ออายุกันทุกๆแปดปีเนี่ยเลิกสักทีนะครับเพราะมันสร้างความยุ่งยากมากนะครับสำหรับทั้งตัวผู้พิการเองแล้วก็ผู้ดูแลนะครับแต่สิ่งที่อยากที่จะให้กองทุนเนี่ยได้เอื้อมไปให้ถึงนั่นก็คือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับคนละสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเนี่ยนะครับปีหนึ่ง สองพันสี่ร้อย บาทเนี่ยอยากให้ กองทุนอันเนี้ยนะครับได้เอื้อมถึงผู้พิการที่มีบัตรคนพิการทุกๆคนในประเทศไทยนะครับตัวเลขณวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอย่างที่ผมบอกกันนะครับก็คือสองล้านสองแสนนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับกับอีกหกร้อยแปดสิบห้าคนเนี่ยนะครับผมอยากให้ทั้งหมดนี้เนี่ยได้รับและถ้าท่านมีวิธีการที่จะให้ได้ผู้พิการทั้งสี่ล้านกว่าคนได้รับเนี่ยนะครับในเงินสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วครับกราบขอบพระคุณครับ